ครับผมสวัสดีครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยย่างกุ้งตัวใหญ่ครับผม มาครับผม แซ่บๆผม อืมทุเรียนก็มีครับผม ตำบักถั่วจ้าจานครับ
ว่าลูกไม่กิน
ย่าง ตูดไก่ครับผมตั้งแต่อันนี้บ้านพุ่นละมันเหลือครับ ใน กับปากน้ำเนาะ นะครับแซ่บๆนี่กันครับเข้ากับปั้นได้ครับผม มาครับผมแซ่บๆนี่กันครับ
เขาทำกล่องใหม่
เออเขาทำเป็นตาแซ่บอีกแล้วเนาะ
อืมตำถั่วครับผม
อืม
โอ้
เจ้าอยู่เฮือนเจ้ากินเขาหรือบ่กิน
สุดยอดครับรสจ้าจาน
อยากกินอันนี้
เนาะ ทำยังไงถ้าเขาปิดมาไม่ได้ก็จะเหลือกินเขา
เมื่อไทยต้อนตั้มพี่น้องครับแล้วก็ คือเก่าครับ
น้องกับบ่กินเขาคือหนัง
โอ้ อืม
ข้างนอกน้องก็มากินข้าวนี่
มันมันพี่น้อง
กินไหนอยู่บ่ย่างปะ
ยัง
ฟูจิ
มันกินหลายอยู่เพิ่ง
อ่ะไปไปไปหาอย่างไรไป
แหมบ่ว่าเพื่อนเด็ดนะ
ก็เป็นในตอนยาว
น้องก็จะสั่งตำถั่ว
เนาะเบิดละ อืม เอาบาร์บีคิวให้
อืม อืม
กุ้งด้วย
อืมตัวใหญ่ นั่นน้ำจิ้มจิ้มน้ำ กล้าบ่
อืม
อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทุเรียนก็มีครับ ย่างดาไก่กินกับตำแตงก็แซ่บกินกับตำถั่วก็แซ่บเนาะ
มันอุ้ยมันเด้ง
กินหมดแล้วกุ้ง อืม <laughs> เสียหิว
น้องหิว
อืม
บ้านเลี้ยงน้องไม่เอาข้าวให้น้องกินไหมเนี่ย หืม ลูก น้องไม่เอาข้าวให้น้องกินไหมเนี่ย
อืม
กินอะไร
น่ะเห็นมันหมายถวยเขาเบิร์แต่ตอนเหนือไกลเขายังยากคือเก่า <laughs> ทุกทีนะ
ถ้าน่ะก็ต้มบักถั่วอยู่พี่น้องเอ้ย ต้มไปกับแกล้มเบียร์ครับเด้อๆ พี่น้องถามมาไก่ไปตีกับสนะบ่กับสนะเนาะเขามาเบิ่งในเฟซครับในสุ่มพิธีกรเพราะว่ามันลงบ่ได้
อยู่นอกเหรอ
อือฮึ ชื่อพิธีกรเป็นชื่อของจีโน่ครับ ชื่อจริงเขา ไปเตะอยู่ยโสพี่น้อง ไฟของหันไอ้ สนาอยู่สนามไอ้ นครย่อ บ้านเที่ยวนานี่อาจสิไปอันนี้ก็ได้ครับ ไปเรื่องลงท่าครับ ยโสเลยยโสออกไปนะ
ไปทำอะไร
ก็ไกลไปติดมาจำเนี่ย
อืมแบบ ข้าวเหนียวจ้ำ
กำลัง
เรีย ยำได้เด้อยำได้เด้อ
อืม
อืมกินหมดเหรอ นี่เอามาให้สองอันนะ สองอันหมดมา
สาม
โอ้ จะจอยสั่งจะมา เสือนกินสามอัน เดี๋ยวมาคุย
อืม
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 กิน
อืม
ปลาน้ำป้าเบลก็ที่กิน จะหยำบ่หยำ หยำเพราะเยิ้มเยิ้ม
ยำพ่อวันเนี่ย สามคำขึ้นหลุดบอกกุจิ
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดมันไม่เหมือนเราทำเลยเนาะ
เอ้ยซีฟู้ดขวดเด้อพี่น้อง สูตรเจ้าของเฮ็ดเองบ่ได้ดอกแต่ว่าบักนาวหมดครับก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ไปแล้ว
อีเหรอ มันยังไม่ได้อันนี้เลยแต่วันนี้นะแมนบอก ก็ไม่เห็น ที่หนูคือได้เก็บของ
ไม่มีอะไรทำ
แมนบอ
อืม
มาเสียฟางมาผูก
เป่าไปตะดมดาก
มาเสียฟางมาผูกแขนให้เนี่ยนะ
กินพักน้ำแดงนั่นมันเหียลง คือพ่อเมียนดูดฝุ่นออกให้เบิดค่ะ มันคือหยังเหียบ่เนาะ
อืม ได้ดูเลยหลักฐานมัน
อืม
ต้องมีอะไรแหละ
เนาะมัน
อืม
เฮ็ดนุ่มเฮ็ดแบบสีเงี้ยให้
มันไม่มีเป๊ปซี่ หัว
แล้วข้าวเหนียวน้ำทุเรียน มาจำทุเรียนเหรอ
หมดแล้ว เปิดหน้าเรียนให้ป้าตื่นเนาะ โอ้ย นี่หน่อยยำเออเออชิโน่ เฮ้ยเรียนเอามา
โอ้ย
อืม
ชิมเบิง
มากินเราก็ชิมได้
นึกว่ามันอร่อยไหม ว่าสั่งมาจากไทย
อืมอร่อย
สั่งมาจากไทยสามกล่อง
ไก่ เค เอฟ ซี เนาะ
มันจะมันสวด
กุ้งนี่ย่างมักใส่เกลือเด้อพี่น้อง ให้รสชาติออกเค็มๆหน่อยๆครับ อืม
ขึ้นกลุ่มดีกว่า อ๋อหมดอีกแล้ว
พอแล้วพอ
อืม
เนี่ยท่านเดี๋ยวมืดปองอยู่พี่น้องเลย <laughs> น้องเปิด มาเมียใหญ่ก็เลยจัด กินได้วันหยุดครับศุกร์เสาร์กินได้อาทิตย์นี้บ่กิน เพราะจันทร์เฮ็ดงานพี่น้อง
พอแล้ว
อืม อืม เสียงหยังล่ะ
ให้กินเว้ย
หืม จั่งใดสิมาให้อยากให้กินหืม โอ้
เบิดหลายอันบ่แห้ง
โทษพี่น้อง
ว่าเรื่องว่าเปียวให้ก็ไปขอเพิ่นติเนาะ
อืม
เพราะคือใคร หืม หืม
ขอไปได้ขอในผู้นั้นอ่า บอกกูสิหืม เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิไป ไล่ลมออกจักหน่อยพี่น้องร้องเพลงจักหน่อย มามีเมียจิบเบียร์ร้องเพลงครับผมผ่อนคลายไป เฮ็ดงานเมื่อย
อืม มันไปอาบน้ำแล้วนอน เมื่อยกัน
ทุเรียนเย็นๆเด้อพี่น้อง เอาจักหน่อยนะ เหนียวตัวครับแต่กินหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ยกินเบียร์ อุ้ยอุ้ยอิหยังล่ะ นี่ครับ
มันยินเสียงหยังเลยก็เอา มันพวกนี้แดดออกมันมาพาไปเดิน แล้วเสื้อแล้ว มือเขาก็แดดออก
โอ้ยออกก็เย็นคือเก่าล่ะ
ออกให้เย็น
รอให้เย็น เมื่อ
รู้สำรอง
เมื่อวันศุกร์นั่นติดลบสิบพี่น้อง ขนาดตอนเที่ยงก็ยังสิบเด้อ ทางนี้ตอนนั้นมัน <coughs> ถือฝนแล้วละลายบานนี้มาถือปีดลบสิบบานนี้ เมินยาหักเลยพี่น้องเอ้ยทางเป็นน้ำแข็งครับ ต้องค่อยๆครับ มื้อนี้ก็ไปซื้อของกับ รถตกทางกับ สามสี่คันพี่น้อง ที่เห็น จอดอยู่ข้างทางครับ ทางขอบทางโค้งเนาะ บ่แม่นหยังเลยโค้ง
ไม่สิรับมึงไม่สิรับ
หืม
ห้องนี่บ่เป็นหยัง
มื้อนี้เขาปิดเขาพี่น้องปิดเขาเขาเปิดบ่ายสองด้วยผมไปบ่ายสองพอดี ก็เลยได้ ไปซื้อของเดี๋ยวไปส่งของนำ เขาเสียผาไปส่ง
อืม
หืม
กินบักเรื่องบ่
อืมฮึ หาให้คนโดน
กินดีค่ะ คือหมักแต่ปลาน้ำตกคือหยังได้หึ
น้องเกลือยัง
บ่ได้ย้ำอยู่เหรอ หึ พอแล้วลูกพอแล้ว จมูกออกยืดเดี๋ยวกดเกลียด อันย่ามขึ้นน่ะเป็นหยังให้ถามเนี่ย แล้วก็ปลุกบ่ตื่นซ้ำใดเมื่อเมื่อคืนน่ะ
ละเมอเหรียญบ่
ให้นั่งได้ใจขาดตาย
ละเมอเหรียญเอิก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 ว่าแม่นคน
อืม ตบบัดนี้พุ่งก็บ่ตื่นแล้วเดี๋ยวไปเปิดไฟ
ต้องอุ้มมัน
ค่อยมื่นคอยมื่นตาขึ้นเนาะ ท่านก็ตื่นน่ะ ตื่นมาหลายรอบก็บ่ตื่น
ดังแบบแบบยังนอนละเมอเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไว้ซ้ำกันครับ
อืมก็ยังไม่หายใจบ่ออก
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม นะครับแซ่บๆนี่กันพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขา
อืมของสอง
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำครับแซ่บๆนี่กันเดี๋ยวสิมาใส่กุ้งอีกโตสองโตก็สิไป หาร้องเพลงแล้วพี่น้องในบ้าน
พอแล้วลูก